แต่ถ้าวันนี้สุขภาพแย่ ต่อให้มีเงินเป็นร้อยล้านก็ไม่มีความหมาย ไม่เชื่อลองเป็นมะเร็งดูนะ <laughs> จะรู้นะครับว่าสุขภาพเนี่ยมันสำคัญมากๆ เพราะวันนี้ Success More เราเก่งเรื่องนี้โดยตรงเพราะคุณหมอเชี่ยวชาญทางด้านนี้ โดยสินค้าจะแบ่งเป็น หก กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกก็คืออาหารเสริมของใช้ส่วนตัว สกินแคร์ cosmetic เครื่องสำอางนะครับ ของใช้ในบ้าน กลุ่มเกษตร กลุ่มสินค้านวัตกรรม โดยแหละโดยแต่ละกลุ่มเนี่ยจะมี concept อยู่ สาม concept นะครับ กลยุทธ์ในการพัฒนาสินค้า หนึ่ง ต้องหลากหลายต้องเยอะ จริงๆ Success More เปิดมาตอนนี้ หก ปีจะมีสินค้าเป็นพันรายการก็ได้นะ แต่ถ้ามันเยอะไปคนมาจะศึกษาไม่ทัน จะไม่รู้เลยจะเอาตัวไหนดีข้อมูลมันเยอะ เดี๋ยวจะมึนหัว เพราะฉะนั้นคุณหมอจะค่อยๆเพิ่มรายสินค้า ทุกๆ หนึ่งถึงสอง เดือนจะมีเพิ่มเข้ามา เดือนหน้าจะมีสินค้าตัวใหม่แล้วนะ ก็คือกาแฟดำกาแฟเพื่อสุขภาพ
โอ
ใครที่ชอบคอ้กาแฟกาแฟดำนะ กาแฟเพียวๆไม่มีน้ำตาลไม่มีครีม กินเพื่อดูแลสุขภาพ แล้วผสมสมุนไพรเยอะมากที่ช่วยในเรื่องของหลอดเลือด ช่วยในเรื่องของการปรับนาฬิกาชีวิตให้มัน balance
ว้าว
ฟังแล้วตื่นเต้นเลย แล้วราคาก็ไม่แพง พอเดือนพฤศจิกาในงาน The Success จะเปิดอีก สาม รายการ
โอ้
ซึ่งเป็นโอ้ตื่นเต้นมาจากอเมริกานวัตกรรมใหม่นะครับ จะช่วยในเรื่องของการควบคุมน้ำหนัก แบบที่กินแล้วเห็นผลเลยนะ
ว้าว
แล้วเดือนธันวา อันนี้ตื่นเต้นเข้าไปใหญ่อีก จะมีตัวที่ดูแลในเรื่องของคนที่มีภาวะเกิดภูมิแพ้
โอ้
จะดูแลเรื่องภูมิแพ้โดยตรง กับตัวที่สองจะเป็นวิตามินรวม
โอ้
นี่ที่จะเข้ามาหลังจากนี้ ความวิสัยทัศน์ของบริษัทกว้างไกลมาก แต่ขอให้พวกเราเห็นโอกาสในธุรกิจนี้ให้ได้ มันสามารถเปลี่ยนชีวิตพวกเราได้เยอะนะครับ กลุ่มแรก